เต่าทอง ชาแนล พี่น้องโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
น้ำใบแฉะ บรรยากาศใส่บาตรยามเช้านี้ เมื่อวานซืนฝนตกมา คิดว่าแต่เมื่อวานจะตกซ้ำพี่น้อง ไม่ตก อากาศร้อนอบอ้าวทั้งวัน คุณตาขนปุ๋ยใส่นาแล้วนะ ได้ฤกษ์ เมื่อฝนฟ้าตกลงมา เขาไถแปรเสร็จนะ เขาก็ขนปุ๋ยวัวไปลงนานะฮะ ถ้าเรายังไม่ได้ลงเลยพี่น้อง ไม่มีวัว ไม่มีวัวก็ไม่มีปุ๋ยวัวนะครับ เช้านี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเช้าหลังใส่บาตรเสร็จนะครับ อย่าลืมนะครับ ได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ